สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยทั้งสองลิงก์นะครับ มีประเด็นเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้าที่น่าสนใจ อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับ ก็สำหรับเรื่องแรกนะครับ ตอนนี้มีการเล่นข่าวออกมานะครับว่าสโมสรแมนยูเราเนี่ย อาจจะโดนทาง เอฟ เอ เนี่ยตั้งข้อหา หลังจากที่นักเตะเนี่ยเข้าไปรุมใส่กรรมการก่อน ที่จะมีการตัดสิน เรื่องของรูวินดังที่จะโดนใบแดงนะครับในเกมพบกับไบรตัน ในเกมที่เราชนะไบรตัน สองศูนย์ นั่นแหละนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยกรรมการที่อยู่ในสนามก็คือปีเตอร์แบงค์เนี่ยกรรมการเกมดังกล่าวเนี่ยมีการแจกใบเหลืองให้กับดังไปก่อนนะครับ ในจังหวะที่ไป ทำฟาวใส่อีลองก้าของเรานะครับในจังหวะที่เสียบอลนะครับแล้วก็มีการตัดสินเรียบร้อย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มีการได้รับสัญญาณจาก วี เอ อาร์ นะครับให้เช็คให้มีเรื่องของการมาดูให้มันชัดเจนอีกรอบหนึ่งว่า สมควรเปลี่ยนแปลงใบหรือเปล่านะครับสุดท้ายเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงใบอย่างชัดเจนครับ จากใบเหลืองมาเป็นใบแดงนะครับเรียบร้อยลูวินดังโดนไปนะครับ แต่ทีนี้นะครับ เรื่องที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ก็คือนักเตะแมนยูเนี่ยไปรุมใส่กรรมการนะครับ ซึ่งในจังหวะที่ลิวินดังโดนเนี่ยนักเตะแมนยูหลายคนครับมีการกรูเข้าใส่นะฮะ กรูเข้าใส่นักเตะของ ไบรตันด้วยของกรรมการด้วยนะครับในส่วนของกรรมการเนี่ยก็ตัวหลักๆเนี่ยที่มีการเข้าไปกดดันใส่กรรมการเข้าไปอยู่ใกล้กรรมการที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นในรายของเฮนรี่แม็กไกวร์ แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสที่ โดนใบเหลืองกันไปเพราะว่าไปบ่นใส่กรรมการนะครับกรรมการก็แจกใบเหลืองกันไปนะครับ อ่ะก็นี่คือตามกระแสข่าวออกมาว่า นักเตะแมนยูนะครับ น่าจะโดนลงโทษนะครับอ่ะหมายถึงว่า Manchester United อาจจะโดน เอฟ เอ ตั้งข้อหาแล้วกันนะครับนะจะพูดว่านักเตะภาพรวมไม่ใช่นะครับเป็นสโมสรเลยนะครับ ซึ่ง มันมีเคสตัวอย่างครับ ว่ากันว่าเมื่อเร็วๆนี้อาร์เซนอลโดนปรับไป จำนวน สองหมื่น ปอนด์ครับหลังจากที่นักเตะเนี่ยรุมประท้วงที่กาเบรียลเนี่ยโดนไล่ออกจากเกมที่แพ้ต่อซิตี้ไปนะครับ ซึ่งมันจะมีกรณีที่คล้ายๆกันอ่ะตามภาพเลยนะครับที่เราได้เห็นตามภาพนี่แหละ ที่นักเตะเนี่ยเข้าไปกรูใส่กัน รวมทั้งทางแกรมพอตเตอร์เนี่ยนะครับกุนซือของทางไบรตันก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับว่า นักเตะแมนยูที่เข้าไปกดดันใส่กรรมการเนี่ยนะครับ มันทำให้มีผลเหมือนกันเรื่องของการเปลี่ยนคำตัดสินนะเออมันมีผลเหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวที่มีการเคาะประเด็นกันออกมาจากมิลเลอร์นะครับ ก็รอ ดูบทสรุปที่ชัดเจนมากกว่านี้แล้วกันนะครับว่าจะโดนอะไรอย่างไรกันบ้าง ส่วนเรื่องราวต่อมาครับที่น่าสนใจเนี่ยนะครับเชื่อมโยง ในเรื่องของภายในสโมสรแมนยูเราอีกครั้งหรือว่า เรื่องของภายในห้องแต่งตัวนะครับ ซึ่งกระแสข่าวเนี่ยออกมาจากสื่อเยอรมันอย่างสปอร์ตบิลนะครับข้ามฟากมาเลยครับไม่ได้เล่นกันออกมาจากในอังกฤษแต่จริงๆแล้วเนี่ย กระแสในห้องแต่งตัวเนี่ยส่วนใหญ่ในอังกฤษเนี่ยก็มีการเล่นกันออกมาก่อนหน้านั้นและเยอะแยะมากมายนะครับ เรามาฟังบทความข้อมูลจากสปอร์ตบิลกันบ้าง ซึ่งสปอร์ตบิลเนี่ยมีการรายงานกันออกมานะครับว่า ไอ้ข่าวที่มีการเล่นกันออกมาก่อนหน้านั้นน่ะว่านักเตะแมนยูในห้องแต่งตัวเนี่ยมีการแยกกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะ ซึ่ง ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่โรนัลโดจะย้ายมาเนี่ย พี่ใหญ่นะครับหรือว่าคนที่มีอิทธิพลภายในห้องแต่งตัวสูงเนี่ยแน่นอน ก็น่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เป็นกัปตันทีมนะครับแล้วก็มาคารัสฟอร์ดด้วยอาจจะมีรายอื่นๆอีกนะครับที่อยู่มาก่อนหน้านั้นก็ ถือว่ามีอิทธิพลมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเอากรณีที่นักเตะที่มีปัญหาแล้วกัน ซึ่งกลุ่มหลักๆเนี่ยที่มองว่าไม่ชอบคริสเตียโนโรนัลโดพอโรนัลโดย้ายมานะแล้วก็ไม่ชอบโรนัลโดหรือว่ารู้สึกหงุดหงิดเกี่ยวกับ เอ่อเรื่องของพี่โดเราเนี่ย มีการสั่งชี้นิ้วสั่งมีการบ่นพึมพำในห้องแต่งตัวนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเคมีเข้ากันไม่ได้ อ่ะ ในฝั่งของนักเตะสัญชาติอังกฤษมีใครบ้างแม็กไวร์แรดฟอร์ดเป็นหัวโจกนะครับ มีลุคชอมีเจดอนซานโชลินการ์ดฟิลโจนอะไรประมาณนั้นนะครับที่มองว่าไม่ชอบคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ซึ่งพี่โดเองเนี่ยนะครับเขาก็จะมีกลุ่มของเขานะครับอย่างเช่น ในรายของบรูโน่นะครับแก๊งโปรตุเกสอะดาโลนะแล้วก็พี่โดเราแล้วก็พวกเฟสพวกอะไรประมาณนั้นนะที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะครับแยกกันเป็น สองสาม ฝ่ายอะไรก็ว่ากันตามแต่นะครับ ซึ่ง นักเตะสัญชาติอังกฤษส่วนใหญ่เนี่ยเขาสนับสนุนแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับที่เป็นกัปตันทีมนะคือมันจะมีผู้นำในห้องแต่งตัว อ่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นกัปตันทีมใช่ไหมครับแต่ว่าพอพี่โดมาเนี่ยอ้าวเรื่องของผู้นำในห้องแต่งตัวเนี่ยมันก็เริ่มมี เหมือนกับการ แบ่งอำนาจกันเออพี่โดเราก็ต้องรับฟังแม็กไวร์ซึ่งเป็นกัปตันทีมก็ต้องรับฟังด้วยแต่ว่านักเตะ สัญชาติอังกฤษด้วยกันเนี่ยเขาจะเลือกฟังแม็กไวร์มากกว่า รวมทั้งดีเนสันด้วยนะเพิ่มกันเข้าไปนะครับ ในขณะที่พี่โดเราเนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับการเป็นผู้นำของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ แล้วก็พี่โดเราเนี่ยต้องการเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวซะเองเลยพูดกันง่ายๆตามนั้นนะครับนี่คือการแบ่งแยกกันแบบชัดเจน ซึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องที่ปวดหัวของราล์ฟ รังนิกที่ต้องแก้ไขกันแล้วก็จริงๆราล์ฟ รังนิกก็เหมือนกับเคยให้สัมภาษณ์แบบเปรยๆกันออกมาเหมือนกันว่าเอ่อเรื่องของภายในห้องแต่งตัวเนี่ยหรือว่าปัญหาส่วนตัวของนักเตะเนี่ยมันก็อาจจะมีจริงแหละเออเดี๋ยวก็จะจัดการกันให้เวลาปรับปรุงกันไปนะครับนี่คือกระแสกันออกมานะเรื่องของภายในห้องแต่งตัวที่เอ่อมี เรื่องราวดราม่ากันเยอะแยะมากมายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเกิดให้เชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่รู้หรอกครับเพราะว่าใครจะไปรู้ถูกไหมครับว่าเอ่อภายในห้องแต่งตัวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเออเราก็ได้แต่ฟังหูไว้หูกันไปนะครับก็ตามนั้นนะครับ และหลังจากนั้นครับหลังจากที่มีกระแสเรื่องราวดราม่ากันออกมาตามที่ผมบอกไปนั่นแหละตามกระแสข่าวของสปอร์ตพิวนะครับ สื่อของทางเยอรมันเนี่ยนะครับ ซึ่ง มาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยซึ่งเป็นนักเตะของแมนยูเราเนี่ยพอทราบนะครับได้มีการอ่านข่าวอยู่แล้วนะครับ ก็ได้มีการรีทวิตนะครับแล้วก็มีการแบบว่าแสดง เรื่องของแคปชั่นนะครับเรื่องของความคิดเห็นว่าข่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับ เขาพยายามสื่อว่า มันจะทำอย่างไรครับทำให้เรื่องแบบนี้หรือว่าการเล่นข่าวแบบนี้ พ้นไปจากทีมสักทีนะครับหรือว่าหายไปสักทีนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันก็มีข่าวมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็พยายามสื่อที่มันแบบชัดเจนนะสำหรับแรดฟอร์ดนะเขาพยายามสื่อแบบชัดเจนว่าคือข่าวเนี้ยเป็นเพียงแค่ข่าวลืออะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยเนี่ย ที่ทางมาคาร์แรดฟอร์ดเขาได้มีการรีทวิตมานะครับแล้วก็รีมาจากคริสเตียนโฟนะครับซึ่งเป็นนักข่าวของสปอร์ตวิวอย่างที่ผมบอกกันไปนะครับ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวนะเกี่ยวกับเรื่องของดราม่าซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่ายังยืนยันไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับว่าอะไรอย่างไรนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูครับ ในมุมมองของโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังเนี่ยก็ได้มีการคอมเมนต์กันออกมานะครับว่าลุยส์ เอนริเก้นะครับที่เป็นตัวเต็งเช่นเดียวกันเนี่ยไม่ใช่ผู้จัดการทีมคนต่อไปของ Manchester United อย่างแน่นอนนะในมุมมองเขานะครับซึ่งหลุยส์ เอนริเก้ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยถือว่า โดนดันชื่อขึ้นมา เทียบเท่ากับเทนฮากแล้วก็ปอเชติโน่นะครับแล้วก็มีโรเบเตกีด้วยมีหลุยส์ เอนริเก้ด้วยสี่รายด้วยกันจากดีแอตแลนติกก่อนหน้านั้นนะครับ เอ็ม บี เอ็น สื่อท้องถิ่นก็บอกว่าหลุยส์ เอนริเก้สร้างความประทับใจ แล้วก็เป็นกุนซือที่ตอบโจทย์สำหรับบอร์ดแมนยูมากสำหรับสโมสรแมนยูมากนะครับ แล้วก็สโมสรแมนยูก็อาจจะมีการพิจารณาอีกหนึ่งรายก็ได้นะครับแต่ว่าทางโรมาโน่เนี่ยกลับมองว่าเขาไม่เชื่อนะว่าทางหลุยส์ เอนริเก้เนี่ย จะมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมถาวรของแมนยูนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ใจของหลุยส์ เอนริเก้เนี่ยอยู่ที่ทีมชาติสเปนแล้วก็โปรแกรมฟุตบอลโลกนะครับเรื่องนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทราบกันดีนะครับ ซึ่งโอเคอาจจะคิดผิดก็ได้เพราะว่าบางทีเนี่ยสถานการณ์ในช่วงอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลุยส์ เอนริเก้อาจจะมารับงานคุมสโมสรอาจจะเลือกย้ายมาแมนยูก็ได้แต่ว่าณตอนนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เขาสนใจที่จะคุมทีมชาติสเปนไปลุยบอลโลกก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตเนี่ยหลุยส์ เอนริเก้ยังไม่ต้องการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการคุมทัพหรือว่าโยกย้ายเรื่องของการไปคุมทัพนี่นี่นั่นและสิ่งสำคัญในหัวของหลุยส์ เอนริเก้เนี่ยก็คือเขาเนี่ยต้องการเตรียมทีมสำหรับฟุตบอลโลกเท่านั้นซึ่งนอกจากนี้ข้อมูลวงในที่โรมาโน่ได้รับมาเนี่ยก็คือความสนใจในตัวของหลุยส์ เอนริเก้เนี่ยค่อนข้างเงียบมากนะครับหมายถึงทีมที่ให้ความสนใจในการทาบทามหลุยส์ เอนริเก้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็นิ่งเงียบจริงๆนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนตามที่เป็นข่าวเลยนะครับ ซึ่งโรมาโน่ยืนยันชัดเจนนะครับว่าตัวเต็งเนี่ยยังคงเป็นปอเชติโน่นะครับแล้วก็อีริกเทนฮากนี่คือลำดับความสำคัญ ที่น่าจะมาเป็นกุนซือรายใหม่ของแมนยูมากกว่าที่เป็นหลุยส์ เอนริเก้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับข้อมูลออกมาจากโรมาโน่ที่มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับว่าหลุยส์ เอนริเก้น่าจะเป็น ไปได้ยากมากนะครับในช่วงซีซั่นหน้านะครับเพราะว่าเรื่องของสัญญายังเหลืออยู่นะครับแล้วก็เรื่องของการคุมทีมชาติสเปนเนี่ยถ้าเกิดไปได้สวยก็น่าจะอยู่ต่อไปอีกนะครับอย่างน้อยสักปีสองปีอะไรประมาณนั้นนะครับก็รอติดตามกัน แล้วก็ในรายของแอนโทนีนะครับ ซึ่งมีการระบุข่าวกันออกมาตอนนี้กระแส เริ่มมีการเล่นข่าวแบบร้อนแรงขึ้นนะครับไม่รู้ว่าจะร้อนแรงได้เพียงกี่วันนะครับก็ติดตามกันไปก่อนในช่วงนี้เป็นข่าว gossip เอามาฝากกันนะครับ เรื่องของแอนโทนีเนี่ยมีโอกาสที่ย้ายมาแมนยูครับถ้าเกิดกุนซือคนต่อไปของแมนยูเนี่ยเป็นอีริกเทนฮากนะครับเทนฮากเนี่ยก็เป็นคนปลุกปั้นแอนโทนีที่อาแจกนี่แหละแล้วก็แอนโทนีก็กำลังผลงานเข้าฝักนะครับในระดับทีมชาติในระดับสโมสร มีหลายทีมกำลังให้ความสนใจอย่างหนักนะครับ ซึ่งทีเนี้ยจะพูดได้ว่า พอเทนฮากถ้าเกิดเทนฮากมาแมนยูก็จริง แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีหลายๆทีมครับที่ถือว่าเป็นทีมที่น่าดึงดูดใจแอนโทนีเหมือนกันนะครับอย่างเช่น chelsea นะครับ Liverpool อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกสองทีมที่ ว่ากันว่าก็อาจจะร่วมแจมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นเดียวกันนะ ซึ่งเรื่องของความให้ความสนใจแอนโทนีเนี่ยแมนยูเริ่มที่จะเพิ่มระดับความสนใจเหตุผลสำคัญก็คือ การหายไปของเมสันกรีนวูดที่มีเรื่องราวดราม่ากันออกมานะครับทำให้แมนยูก็เพิ่ม list รายชื่อ เกี่ยวกับตัวริมเส้นเข้ามาเพิ่มเติมด้วยในช่วงซัมเมอร์แล้วก็ ถ้าเกิดมีการตั้งเทนฮากจริงแอนโทนีก็อาจจะหนีบมาด้วยนะครับอาจจะดึงทั้งเทนฮากแล้วก็แอนโทนีมาพร้อมๆกันนั่นแหละ มันก็น่าจะลงล็อกพอดีนะครับนี่คือการรายงานกันออกมานะครับเหตุผลสำคัญว่าทำไม Manchester United เนี่ยถึง ต้องการแข้งรายนี้นะครับส่วนเรื่องของอนาคตเราก็ยังไม่ทราบหรอกว่าเทนฮากจะมาหรือเปล่านะครับหรือว่าแอนโทนีจะย้ายมาแมนยูหรือเปล่า แต่จากบทวิเคราะห์นะครับจาก หลายๆสื่อในวงการฟุตบอลเนี่ยมีการคอมเมนต์กันออกมาเนี่ยก็คือเป็นดาวรุ่งเป็นนักเตะอายุน้อยนะครับที่มีพรสวรรค์ที่น่าทึ่งมากแล้วก็คาดกันว่าน่าจะพัฒนาไปได้อีกไกลเลยทีเดียวนะครับนะก็ รอติดตามผลงานกันนะครับแล้วก็เรื่องของอนาคตจะได้อยู่ทีมไหนก็รอติดตามเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของแฮร์รี่เคนนะครับก็มีการระบุกันออกมาจากมิลเลอร์แล้วก็อีกหลายสื่อในอังกฤษเลยนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่ามีโอกาสครับที่แฮร์รี่เคนเนี่ยจะย้ายไปร่วมทีม Manchester United หลังจากจบซีซั่นนี้ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขข้อหนึ่งเป็นหนึ่งเหตุผลสำคัญครับ ถ้าเกิดแฮร์รี่เคนเขาจะเลือกย้ายมาแมนยูเนี่ย ซึ่งแมนยูเนี่ยต้องมีการแต่งตั้งมาริซิโอโปเชติโน่เท่านั้นครับ แล้วก็จะทำให้แฮร์รี่เคนเนี่ยย้ายมา Manchester United อย่างที่แมนยูต้องการได้นะครับนี่คือหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เคนย้ายมาแมนยูนะก็คือต้องแต่งตั้งพอร์ตเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเป็นกุนซือรายอื่นก็เคนน่าจะอยู่กับสเปอร์ต่อไปหรืออาจจะ ย้ายไปทีมอื่นมากกว่านะครับ ส่วนทางด้านปอบ็อกบากันบ้างนะครับก็มีรายงานออกมาล่าสุดจากเทเลกราฟนะครับสื่อดังเลยนะครับ มีการระบุกันออกมาครับว่าอนาคตของปอบ็อกบาเนี่ยเราพูดกันไปเยอะละ โอกาสเนี่ยมันเปิดกว้างมากครับป็อกบาย้ายไปอยู่กับทีมไหนก็ได้นะตอนนี้นะครับมีหลายๆทางเลือกสเปนอิตาลีนะครับฝรั่งเศสนะครับเปแอสเชเรอัล มาดริดยูเวนตุสนี่แหละเป็นตัวเต็งสำคัญ แต่มีการรายงานเพิ่มเติมนะว่าในขณะเดียวกันทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกเหมือนกันนะ เออแต่ทีเนี้ยพอฟังดูเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดย้ายไป ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันเนี่ย แฟนบอลน่าจะด่ายับเลยฮะนะแล้วก็มันจะทำร้ายสโมสรแมนยูเราไปหรือเปล่านะครับมันจะหักหน้าเกินไปหรือเปล่านะครับซึ่งผมมองว่าอ่ะโอเคสื่อใหญ่บอกว่าอาจจะย้ายไปในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันทีมคู่แข่งในลีกด้วยกันก็จริงแต่ว่าผมว่าป็อกบาไม่น่าจะทำนะถ้าจะย้ายจริงๆก็อาจจะไปทีมอื่นมากกว่านะครับหรืออาจจะย้ายไป ทีมคู่แข่งในลีกก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมครับก็รอติดตามกันแล้วกันในเรื่องของอนาคตนะครับเพราะว่าสัญญาไม่คืบหน้ายังไงก็มีโอกาสย้ายทีมสูงอยู่แล้วนะครับ ส่วนในรายของลินการ์ดนะครับรายนี้ก็มีโอกาสย้ายทีมสูงเช่นเดียวกันแล้วแหละนะครับเราทราบกันดีตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ละช่วงมกราก็มีทีท่าว่าจะย้ายละนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ย้ายแต่ว่าซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ยังไงก็ย้ายค่อนข้างชัวร์นะครับ ซึ่งว่ากันว่าลินการ์ดเนี่ยน่าจะไม่ต้องการอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปละนะครับถึงแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลสเปอร์เวสต์แฮมก็ตามก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งนักเตะเนี่ยอาจจะ เลือกที่จะไปหาความท้าทายในลีกอื่นๆมากกว่านะครับ เรายังไม่ทราบว่าจะเป็นลีกไหนนะครับอาจจะเป็นสเปนอิตาลีก็ได้นะครับก็รอติดตามกันแต่ที่เนี่ยย้ายแน่นอนนะครับเพราะว่าเรื่องของอนาคตก็ชัดเจนแล้วแหละนะครับณตอนนี้นะก็เหลือเพียงแค่จะเป็นทีมไหนเท่านั้นเองนะอย่างที่ผมบอกกันไปนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ